สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดี FC ที่ฮักแพง พาน้องหมวยมาซื้อบักข้าวโพดพี่น้องเอ้ย
บ่จักแม่น
แซ่บ
นี่นะ ชิม ถาม
เจ้าผู้เอาก่อนนะ
ชิมดู
ราคาเท่าใดหมวย
มื้อก่อนน่ะ
มีถุง 5 ถุง 10
อันใดถุง 5
อันนี้ถุง 5
อันนี้ถุง 5,000
ถุง 5 ขาแล้วถุง
สอง สี่ หกหน่วย 5,000
กินดิบมันก็หวานเลยเนาะ
โอ้ย หวานแล้ว คันบักข้าวโพดบ่หวานน่ะ ดิบมันก็บ่หวาน
โอ้ย นาตัวนี้เอาแหละ
เจ้าเอาที่ถุงจะได้
น้องหมวยบ่พลาดพี่น้องเอ้ย มาสุดได้ซื้อสุดนั่น
เบิ่ง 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 หา
มาซื้อผู้อันใช้ยูทูบนะมาซื้อ
งามเลย
ชิมแล้วผู้ไลมาแทงข่อยนะ แล้วเห็ดหมากใหญ่ได้ถุง 10 แม่นอยู่
อันนี้มันมีแต่ถุงน้อยๆ ได้
นี่บ่เรา
เก็บถุง 10 ให้ข่อยแน่ แดดดี้อยู่พี่
ถุง 5 ก็ตีเลยที่ถุง 5
พี่ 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 เพิ่นเจ้าให้พี่ เพิ่นบ่ขาย มันหน่วยน้อย
น้องเดือน
บ่ขายพี่ มันหน่วยใหญ่
สบายดีป่าลุง
สบายดีก่อนลูกหล่ะ
โอ้ย รถ เดี๋ยวเอาเงินให้ โอ้ย สิเรื่องเงินน้ำต้องซื้อกัน เดี๋ยวเอาเงินมาให้ก่อนเด้อ
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุงไหม
สบายดีป่าลุงหน่อยดอยหน่อยดอย
สบายดีพี่น้อง ป้าสร้างมาซื้อหมากโพด
สบายดีป่าลุง
เล็ก
รัวเลย
รัว
ย่านน้ำมันเบิด
รัวเลย
เด้อ ตื่มให้เจ้าเด้อนี่เด้อ โอ้ ขอบใจหลาย
โอ้ย เติมอีกพักนึง แนวเติมอีกพักนึงนู่นน่ะ มันซื้อดู
ว้าว อลิจะดีแต่ก็สบายดี ป้าลุงก็มาได้มาซื้อข้าวโพดเด้อว่าสิ
ผู้ให้พิเศษเด้อแม่ม่านนะ
ผู้น้อยๆ นะ
สองคนได้มาซื้อข้าวโพด
10,000
เท่าใดลูก
บ่แล้ว บ่อยากเข้ากล้อง
พันต่อพันเนาะ
เอาเลย เนตตี้ เนตตี้บ่เอาตัวนี้บ่า
ผู้ติดตามจักหมื่นแหละ
แล้วก็เข้า 5,000
เออ ต้องได้แล้ว ต้องได้แล้ววะท่าน
อันน้องมวย
กล้องชัดขนาดเนาะ
โดย
กล้องจำหมดกล้อง
น้องมวยไม่ได้หน่วยใหญ่เนาะ
เอาทอกบาดนี้
แม่ค้าเพิ่นเท่เลยพี่น้องเอ้ย ปาด น้องมวย ข้างหน้าสมางามแท้น้องมวย
โคตรหิวเลย
แม่ค่ะเพิ่นเอาให้ก็ได้เพิ่นเป็นผู้ขายเฮาเลือกเอาเองบ่ได้
เป็นหน้ามาดูน้องหมวย
ซื้อก็เถื่อไปตลาดน่ะก็ซื้อทั้ง
เป็นหน้ามาเป็นหน้ามาดีๆน้อง
อันเพิ่นเฮ็ดทงไปแล้วก็
ทงสิบทงหา
ทงสิบทงหา
เอื้อยเพิ่นก็มาซื้อคือกันพี่น้องเอ้ยแม่น้องไข่ดาว
หมดทุกคนนั่นแหละเนาะเผื่อน้องกิน น้องกินน้ำ
รถน้องดีรถ
เอาบ่เมียสบายดีพี่น้อง ทงละหาบ่
เอาจะเติมไหม
โอ้ยคือหมากบ่งามบ่
มาแต่ไสล่ะ
มาแต่ขี่เดือน
โอ้ยไปหาใส่เบสพี่น้องเอ้ย บ้านเพิ่นเอาไปก่อนเลย
น่ะทงละหาคือบ่งามแท้
เบิ่งเด้อ
น้องแคนดี้ใส่กระโพดเจ้า
น้องดีใช่ไหมโพ
บ่ได้11กับเพิ่นชนะ เพิ่นคือได้11ชนะไม่
ย่อบ่ขึ้นโอ้ยพี่น้องเอ้ย
หน่วย
นั่นนับไปก่อน
ไปก็ได้11แก
อย่าพาเบิ่ง มันสิเหียน
ตอนนี้กำลังสารวนอยู่พี่น้องเอ้ย
นับให้แม่นับก่อนนะ
เฮาก็ได้10ได้ดิ
แม่ค้าเพิ่นสิเป็นสารวินละบาดนี้
พิเศษโอ้ย
น้องเดือน มาเบิ่งดูน้องเดือน
โอ้ยลูกไอ้บ่ทันได้หลายดอก มาน้องมวยใจให้พี่นี่เด้อมัน
ร้อยหนึ่งที่เท่าไหร่บ่32โอ้ย มีเงินกี่เลย
ของค่อยของค่อย
กี่เยอะ
เดี๋ยวอาติ๊กเงินเพิ่นนะหิวไปตรงนึง
9 บาท บ่ตื่นปีนี้มัน6,000ไปได้
ทอนพันกีบ
ตื่นมาเนี่ย
ลืมแล้วคันบุทอนก็ได้
ลืมได้กระสอบบ่ได้นั่นตื่น
แม่ค้ามานี่ขายดีขนาดเนาะ
ขอบมกขอบใจหลาย
พอได้ห่มมันก็มอจอได้อยู่นี่นะ
ของข่อยเด้อนี่
คือเดี๋ยวมื้อนั้นแล้วก็มา
เอื้อยเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยน้องมวยย่อ น้องมวยเอ้ย
มื้อนั้นก็มาจอดอยู่นี่นะ
น้องมวย ย่อโพดคู่กับเอื้อยเพิ่นดู
อะไรเถื่อแหละ
หนึ่งสองสาม
อุ้ยคุณลูกข่อยก็ได้พุ่น
สาม
ไปนี่มาลูก
เจ้าซองบ่
เออเด็กกับ
โอ้ บ่ได้มันพอกินอยู่ได้พี่น้องบ่ข้าวโพดนะมัน
มาจากสวนเองบ่
บ่รับเขาเจ้ามา
เออเพิ่นรักเพิ่นก็รับเขาซ้ำ รับเขาเจ้ามาซื้อคือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าพอกินแต่ส่วนได้บ่เป็นแต่เขาก็บ่เลือกเอามาขาย
อืม
ปาเนตตี้ฮะ
เพิ่นก็บ่ได้ปลูกเองดอก ไปหับมาซื้อคือกัน หับมาขาย
ไปกับบ้าน
เจ้าเด่นเจ้าเอาลายของมืออยู่ในนี่
ตีมันละลายนั่นสิบ่เอาได้
โอ้ ป้าโทรศัพท์สิเอา5,000
ไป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 ขึ้นรถไป
ไปไปสิไปน้ำ
นี่เอารถมามีคาอยู่นี่
ไปสิไปน้ำผู้น้อยๆนะ ไปสิไปขาย
ไปน้ำเพิ่นคุณหน่อยนะ ນາງບໍ່ຢາກໄປ.
ແນັດຕີ້ໄດ້ຊິໄປບໍ່ລູກ?
ເຂົ້າໄປທາງນີ້ຫຼາຍຫຼັງ.
ເອີ
ຫຼາຍບໍ່? ອ້ອມໄປທາງຫຼັງ.
ຫຼີກ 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 ຫຼີກກ່ອນລູກ.
ນ້ອງໝວຍກໍໄດ້ຊື້ເປັນເຊັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າໂພດ. ອັນນີ້ຄື 40 ບາດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປ ຂີ່ລົດມາ ກິນເຂົ້າໂພດ ຢ່າຕິດໃຊ້ເຂົ້າໂພດ ເຈົ້າລົດມາເຮີ້ຍ.
ເຮົາກໍໃສ່ນ້ອງໝວຍເພິ່ນເມືອກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິໄດ້ກັບບ້ານກັນແລ້ວບາດນີ້ ຫຼັງຈາກທີ່ມາຊ່ອຍວຽກຊ່ອຍງານເອື້ອຍເພິ່ນ.
ເອີຍ ໃຫ້ເດືອນຂີ່ລົດນຳແດ່ຫອ.
ກາບສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງເນາະ.
ອ້າຍເພິ່ນກໍປຶກສາກັບເມຍເພິ່ນວ່າຈະໄປຊື້ສີບໍ່?
ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ນແລ້ວ.
ຊື້ສີໄປໃສ່ຫຍັງອ້າຍ?
ມາເຮັດອັນຂອງອັນລູກໄຂ່ດາວເນາະ.
ເອີ ໄປທາສີໃຫ້ມັນຈົບມັນງາມເນາະ.
ທາໃຫ້ຈົບງາມ.
ກະ
ເພິ່ນກະມາກະເຮັດໃຫ້ມັນດູດີນະ ກະ
ເພີ່ມເຕີມໄປອີກເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວກະຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງ
ງາມເບິດ ສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນນັ້ນແລ້ວ ໃຫ້ເບິ່ງນຳກັນນັ້ນແລ້ວ. ແລ້ວຈະໃຫ້ນ້ອງໄປເຮັດໃຫ້ເບິ່ງອີກ.
ກະເປັນໃດກະໃຫ້ນ້ອງຕິດຕາມເບິ່ງ ແລ້ວກະໃຫ້ນ້ອງຕິດຕາມເລີຍ ແລ້ວກະໃຫ້ເຈົ້າຂອງແລ້ວເດີນ້ອງ. ກໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ທີ່ວ່າທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງເນາະ ທີ່ວ່າອາຫານການກິນ ຫຼືທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງກະມີແຕ່ຜົມກະປຶ້ມໃຈ ຈັກຊິວ່າໃດ ບາງຄັ້ງບາງຄາວກໍມັນກໍຜິດພາດ.
ຂອບໃຈອ້າຍນ້ອງຫຼາຍໆນີ້ແຫຼະ.
ບາງຄັ້ງກໍຂ້ານ້ອຍກໍຈົນເວົ້າບໍ່ໄດ້ ແຕ່ມັນແບບມັນ
ຕື້ນຕັນດີໃຈເນາະ.
ກໍຖ້າວ່າເປັນໃດກໍຜູ້ຂ້ານີ້ຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆດອກ.
ກໍຊິພາເອື້ອຍກັບອ້າຍເພິ່ນກໍຊິພາກັນໄປຊື້ສີວ່າຊັ້ນ ສີມາທາທາດນັ້ນບໍ່ອ້າຍ ຫຼືວ່າສີອັນໃດ?
ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ນແລ້ວ ມາຊື້ໃນທາດນີ້ແຫຼະ ມາຕົກແຕ່ງຢູ່ໃນຕີນມັນ.
ເອີ ຕີນມັນທີ່ເຮົາຈະຂຽນຊື່ໃສ່ຫັ້ນເດ້.
ນັ້ນແຫຼະ.
ເພາະວ່າພໍ່ບ້ານເພິ່ນກໍຊິຂຽນໃຫ້ເນາະ ເພິ່ນຂຽນງາມ ເພິ່ນ
ເພິ່ນຂຽນງາມ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍເຮົາກໍຊິມາທາໃຫ້ມັນແບບມັນມາແຕ່ງນະ
ໃຫ້ຈົບໃຫ້ງາມ.
ກໍເລີຍເວົ້າກັນກັບຍາຍນີ້ແຫຼະ ກໍຈະເຮັດຈັ່ງໃດ ກໍເລີຍ
ສອງເຖົ້າ ມີກັນສອງເຖົ້າກໍປຶກສາກັນຫັ້ນແຫຼະ. ອັນໃດທີ່ມັນສົມຄວນ ບໍ່ສົມຄວນ ແບບວ່າຕົວໃດມັນງາມ ເຮົາກໍປຶກສາກັນ.
ແຕ່ວ່າເປັນໃດກໍ
ກັນແນວໃດກໍຢູ່ກັນສອງຄົນຢູ່ແລ້ວ.
ມາກໍຍັງກໍບໍ່ມອບໃຫ້ນ້ອງຄືເກົ່າເລີຍ ເປັນກັນຕິດຕາມ
ເພິ່ນກໍຕື່ນເຕັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ການງານອີ່ຫຍັງກໍມອບໃຫ້ນ້ອງຫັ້ນແຫຼະ ເປັນຜູ້ຈັດຜູ້ແຈງຜູ້ເບິ່ງນຳຂ້ານ້ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນັ້ນແຫຼະກໍ
ຂ້ານ້ອຍກໍຄືເວົ້າແຫຼະ ຕຳໜ້າຕຳຫຼັງຢູ່
ຄັນຖ້າຜູ້ຂາວ
ຍັງບໍ່ໄດ້ຕັ້ງສະຕິໄດ້
ຍອມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍອມແລ້ວ ເພາະວ່າໜຶ່ງມາກໍຄືແຕ່ມັນເກີນທີ່ວ່ານ້ອງຊ່ອຍສູ້ເຂົ້າມາ ຜູ້ຂ້າກໍບໍ່ຈັກແນວຊິເວົ້າເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ດີໃຈ
ດີໃຈ.
ຈະໄດ້ກະ ເພິ່ນກໍຊິໄດ້ໄປຊື້ສີກັນແລ້ວ ເຮົາກໍຊິບໍ່ໄດ້ລົບກວນເພິ່ນເນາະ ໃຫ້ເອື້ອຍກັບອ້າຍເພິ່ນໄປຊື້ສີ ແລ້ວກະເຮົາກໍຊິມາຕົກແຕ່ງພວກຕີນທາດຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ມັນຈົບມັນງາມ. ໂດຍ ຈະໄດ້ກໍພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສະບາຍດີ.
ພີ່ນ້ອງ.